ครับมื้อนี้เขามายามปลาไหลนะครับ ก็เลยเอาบังร้านน้ำปลาแซมนะครับ คแดหมานนะครับ ครับหลังนี่ดึงๆนะครับนี่ รุ่นเบิ่มกันครับจะอยู่บ่อยู่ครับ เนี่ยหมูก็เหรอครับนี่ ดึงอยู่นะครับ อุ้ยสู่มืออยู่ครับสู่มืออยู่อุ้ยมีโตครับมีโตนี่ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วปลาไหล ปลาไหลใหญ่ครับมาแล้วครับนี่ อู้เหลืองไอ้หุยเลยนะครับนี่ โอ้หมานอย่างเดียวนะครับนี่ ไม่ได้มาใส่อาทิตย์หนึ่งแล้วครับก็ยังหมานอยู่นะครับนี่ เสร็จโจร มื้อนี้เขาไม่ได้ไปล่าผึ้งนะครับ พอพอดีนายเพิ่นมาพักครับเพิ่นเพิ่งออกนะครับ เขามีเวลาหน่อยก็เลยมาใส่ปลาไหลลองเบิ่งครับ ทายพี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เอาไปดูกันต่อครับมื้อนี้เบ็ดเขาใส่เจ็ดแปดหลังนี่แหละครับ ก็เลยบังรันมาใส่น้ำนะครับ มันหมานอยู่ครับมื้อนี้